ก็ข้างในเนี่ย
อันเนี้ยตัวเครื่อง
คอมเพรสเซอร์เขาจะไม่ทำเป็น
ตอบไม่ได้
expansion valve แล้วนะทำเป็น cap tube แทน
แต่ ของตัวใหม่เนี่ยต้องดูงานเชื่อมก่อน
เนี่ย บอร์ดตัวเล็กด้วย น่ารักคิกขุแต่คอมเพรสเซอร์ยี่ห้ออะไรยังไม่รู้เลย
ว่างานเชื่อมเนี่ยเป็นแบบไหน เป็นแบบในการเอาเลือกโค้ดมาเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นในส่วนของการจุ่มสีถ้าจุ่มสีผมมองว่าไม่
<laughs> ยังไม่รู้ว่าคอมเพรสเซอร์ยี่ห้ออะไร กำลังดูอยู่
work จุ่มสีไม่ work เลยไม่ได้ช่วยหายเลย
หลายแบรนด์ใช่ไหมฮะ
หนาตรงนี้
ก็ไม่เป็นไรหารสาม
มันมีฝักบัวในการลดแรงดันอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ให้ดูงานเชื่อมของตัวเนี่ย
แล้วราคาบอร์ด
ของฝั่ง ฝักบัวเนี่ย
Air AUX เนี่ยเขาบอกบอร์ดอย่างเงี้ย
ว่างานเชื่อมมันโอเคไหม
พัน ต้นๆไม่ถึงพัน
พัน
ไม่ถึงพันด้วย
พัน
ไม่ถึงพัน
ผมถามเลยนะ
มันรั่วฝั่งนี้ที่ผมบอกให้เขียนตรงนี้
เนี่ยบอร์ดอย่างเงี้ยถ้าเสียเนี่ยเปลี่ยนใหม่ง่ายกว่าเพราะราคาบอร์ดไม่ถึงพันเนี่ย
มันจะรั่วอยู่ทางด้านล่างซ้าย ขั้วแรกเนี่ย
ผมบอกเลย
ที่จะอยู่ในฝาน้ำทิ้งตลอดเวลา
ทาง service confirm ว่าราคาเราดีดี
ในส่วนของเพราะอะไรครับมันจะเป็นสนิม
ครับผม ยิ่งถ้าทำการค้าเนี่ยแข่งขันกันตลาดอย่างเงี้ยผู้บริโภคได้ผลประโยชน์มากที่สุด
เกาะด้วย ต่อให้มีพลาสติกคลุมก็จริงแต่มันจุ่มอยู่ในน้ำตลอดเวลา
อย่างเงี้ยมันทำให้ราคาบอร์ดถูกลง
พอจุ่มอยู่ในน้ำตลอดเวลาเนี่ย
<laughs> ครับผม
ยังไงครับมันเกิดอากาศตะกอนอยู่แล้ว
ครับผม ทีเนี้ยผู้บริโภคมันจะเอื้อมถึงง่ายแล้ว
เดี๋ยวรอดูตัว final
การแข่งขันกันตลาดเนี่ย
ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ย2,000
ของเดือนมกรานี้
อันเนี้ย
กว่า 2,700
ผลที่ผมจะได้
อันเนี้ยไม่ถึงพันนะพี่สัมพันธ์
ครับผม
ไม่ใช่แค่บอร์ดอะไรอย่างอื่น
ตรงนี้
อะไรถูกด้วยใช่
ด้วย อะไร
ตัว
แบรนด์นี้น่าสนใจนะ
ของคาสเปค
อะไรถูกด้วยแล้วซ่อมดูแล้วไม่ยากไม่ยาก
ได้ครับ
ก็ไม่ต้องซ่อมแล้วเปลี่ยนแม่งอย่างเงี้ย
เหมือนกันที่เคยซ่อมนะเพราะว่ามันก็เป็น
เพราะว่านี่ผมจะ ว่า ไม่ผ่าน
OEM เนาะ
ใช่
ช่างซ่อมบอร์ดเนี่ยหากินลำบากนะ
ลำบากแล้วอนาคตนี่ช่างซ่อมบอร์ดนี่ระวังตัวไว้เลยนะ
ไม่ work เลย
อย่ายิง
<laughs> อย่ายิง <laughs> อย่ายิง
แม้แต่เครื่องนั้นที่ดูพี่เขาเลี้ยวอยู่
ผมบอกเลย Air AUX เนี่ย
จะมีทั้ง X-Band มีทั้ง
เขาทำ spare part ได้ถูกมาก
Active เลย มีทั้งหมดเลย
ที่แรกผมเจอ PSI เนี่ยผมก็ตกใจนะบอกคอยร้อนบ้า700 บาท สรุปมันเป็นจริง
ถึงเวลาบี้
AUX บอกคอยร้อนน่ะอย่างที่ผมถ่ายวิดีโอเล็กมาก
ชี้แจงออกแล้ว
ไม่ถึงพัน
มาแค่นี้ไม่พอ
อนาคตนี่นะผมไม่ต้องไปเรียนซ่อมบอร์ดแล้ว
มันต้องขึ้นมานี่ครับสูตรนี้ก็ไม่ได้ต้องมายัดนี่เลย
ผมเรียนมาแหละแต่ผมยังไม่แตกฉานเรื่องซ่อมบอร์ดเนี่ย
แต่นี่มันสไลด์เอานะครับสไลด์เอา
ทีนี้ผมไม่ต้องไปเรียนให้มันลึกแล้ว
แกะนี้พันแล้วสไลด์มาจะดับสไลด์เอา
กูเลื้อโลกโค้ดอะไรพังกูสับเปลี่ยนแม่งอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย
นะครับถึงเวลา
กูสบายตัวแล้วตอนเนี้ย
ก็น่าจะยาว
<laughs> กูไม่ต้องไปซ่อมบอร์ดให้ปวดหัวแล้ว
ใช่
เอาวางผมนะครับ
ค่ายเจ้าตลาดนะมึงรีบทำบอร์ดให้ราคาถูกเลย
ที่เห็นว่ามีซ็อกเก็ต Wi-Fi นะครับตัวจริงเรามี
แล้วมึงอย่างงี่เง่ากับกูนะกูบอกไว้ก่อน
ใส่มา
ว่าตอนนี้มีม้ามืดมาใหม่อีกแล้ว
ให้เลยนะไม่ใช่ option เสริมหรือ
น่าสนใจ ประกัน5 ปีด้วยคอมเพรสเซอร์10
นะครับ
ปีด้วย อนาคตเขาบอก 7 วันซ่อมต้องจบ
ครับผมยัดมาให้เลยนะ
เอาละผมว่าค่ายญี่ปุ่นอยู่ยากแล้วค่ายอเมริกาอยู่ยากแล้วมึง อย่ากวนตีนผมแล้วทีนี้ <laughs> โอเค
ปัจจุบันข้อมูลต่างๆได้แจ้งกับทางหัวหน้าแล้วนะครับคุณตรงรับทราบแล้ว
ก็ให้ดูบรรยากาศในงานก็ประมาณนี้แหละ
นะครับผมก็จะใช้วิธีการในส่วนของไปหาพี่ๆหลายๆ
แต่ถ้าให้ผมเทียบนะ แอร์ประเทศจีนที่ผมชอบเลยชอบจริงๆเลยนะ
จังหวัดทุกท่าน แล้วก็รับข้อมูลกันมาแล้วเราสามารถอันไหนที่เราปรับปรุงได้เพื่อช่วยกับพี่ๆช่างทุกท่าน
ผมว่าไมเดียเนี่ย มันทำฉีกแปลกแหวกแนวเลยไมเดียเนี่ย ผมชอบเลย
นะครับ
ว่าสินค้าผลิตภัณฑ์เขาออกแบบมานี่ไม่ซ้ำกันเลยของไมเดีย
เราก็จะ ปรับปรุงให้ บางสิ่งบางอย่างเราเข้าใจว่าอันไหนเป็นส่วนคอร์ส
ผมได้มีโอกาสหรือได้มีโอกาส
ที่ของ
ประกอบเนี่ย
พี่ช่าง
อันในค่ายจีนในตอนนี้ที่ผมชอบเลย คือไมเดีย แต่ทีนี้ว่าราคาเนี่ยยังไม่โดนใจผม ตอนนี้ผมก็เลยเชียร์แต่ TCL อย่างเดียว แต่ AUX เนี่ยผมรู้สึกจะเป็นไปได้แล้ว เพราะว่าราคาเนี่ยแม่งอะไรแม่งโคตรถูกเลย spare part เนี่ย เขาทำแบบราคาถูกอย่างเงี้ย ผู้บริโภค ได้ประโยชน์แล้ว แม้แต่ช่างเองก็ได้ประโยชน์ ตอนนี้เราไม่ต้องไปเรียนรู้ซ่อมบอร์ดแล้วถ้าราคาถูกงี้นะไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ละ เช็คโค้ดให้เก่งอะไรให้เก่งแล้วจบเปลี่ยน อะไรให้มันตรงจุดแค่นั้นพอแล้วโอเค ก็ได้ความรู้ใหม่อีกแล้ววันนี้